พระพุทธเจ้าสอนว่ากำเนิดสังสารวัฏ ไม่มีเบื้องต้น และที่สุด ถ้าหากสัตว์ยังดำเนินชีวิตไปตามอำนาจของกิเลส ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตลอดไปอันนี้แน่นอนใช่ไหม ไม่มีที่ต้นไม่มีเบื้องปลายเพราะพระองค์ยังบอกว่าพระองค์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเบื้องต้นมันมายังไงไปสืบมาจากไหนโอ้โหมันมาเกิดมาตั้งแต่ สัตว์เซนเดียวอะไรยังไงแค่ไหนนะมันไม่ไม่รู้นับไม่ถ้วนเลยนะ นะแต่พอจะรู้บั้นปลาย ในที่สุดถ้าบำเพ็ญ นะตามหลักที่สัมมาทิฏฐิในที่สุดก็ไปถึงนิพพาน ก็ยังพอรู้จุดปลายแต่จุดต้นยังไม่รู้เลย นะ ข้อสิบหก นะมาถึงข้อสิบหกนะพระพุทธเจ้าทรงเป็นสัพพัญญูคือผู้รู้ นะคือรู้ความจริงทุกเรื่องที่ทรงอยากรู้ และพระพุทธเจ้าไม่ใช่เทพเจ้าผู้ทรงอำนาจล้นฟ้า จะดลบันดาลสร้างธรรมชาติต่างๆคือพระพุทธเจ้าพระท่านรู้รู้ในสิ่งที่พระองค์ควรรู้ ไม่ใช่เป็นแต่ไม่ใช่ว่าไปรู้เขาเรียกโลกจินตาไม่ใช่ ไปรู้ว่าจรวดมันสร้างยังไง นะปรมาณูมันคืออะไรพระองค์ไม่ได้ไปรู้เรื่องอย่างนั้นหรอกแต่พระองค์รู้เรื่องของมนุษย์นะกิเลสมันเป็นยังไงเอาชนะมันได้ยังไง อะไรประมาณนั้นนะ อาตมาเคยเคยสงสัยว่าเอ๊ะพระเจ้านี่เป็นผู้ตรัสรู้รู้ไปหมดทุกอย่างหรือเปล่า พอฟังพ่อท่านบอกโอ้มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมันจะใครมันจะไปรู้อะไรกันมากมายขนาดนั้น นะ มันรู้เรื่องที่ควรรู้นะ รู้ในเรื่องของ ชีวิตของคนเราทำไมถึงเกิดมาเกิดมาเพื่ออะไรอะไรอะไร
ค่ะ
ประมาณนี้ พระเจ้าท่านตรัส
พ่อท่านบอกพ่อท่านบอกว่าอ่าพุทธเจ้าเรียนรู้เรื่อง
เรื่อง
มนุษย์กับสังคม
มนุษย์กับสังคมสองเรื่องนี้หลักใหญ่ๆเออ
อย่าง ค่ะ
เออไม่ใช่ไปรู้เรื่องสร้างจรวด อะไร มันเกินไปละเนาะ ไอ้เป็นต้น ข้อสิบเจ็ดจนจะจบละ การฝึกสมาธิสำคัญมากในพระพุทธศาสนาแต่ต้องเป็นสัมมาสมาธิ นะไม่ใช่ ฝึกสมาธิแบบกดข่มสะกดจิตอะไรซึ่งเดี๋ยวนี้นิยมกันมาก นะต่างชาตินี่มา ศรัทธาพุทธศาสนาเยอะนะแต่เขามาเพื่อที่จะหาความสงบในเรื่องของ เรียก meditation นะ สงบแบบกดข่ม สะกดจิตให้มันสงบไปอะไรเงี้ยนะมันทำได้นะ มันมีวิธีนะแต่อาตมาจะไม่มาเทศเรื่องนี้อะไรมากมาย เพราะมันไม่ใช่แนวทางของ การปฏิบัติธรรมสายสมาธิอย่างที่พ่อครูสอน พวกเรานะ เพราะฉะนั้น การมีสมาธิ คือจิตใจที่ตั้งมั่นมั่นคง ไม่ฟุ้งซ่านนะ แล้วก็มา ศึกษา เรียนรู้ภาษาจากการ เนี่ย การทำงาน นะต่างๆซึ่งได้ทั้งประโยชน์ตนด้วยได้ทั้งความแข็งแรงด้วย นะได้ทั้ง การพัฒนาตัวเองอะไรหลายๆอย่างให้มีกลุ่มมีกลุ่ม อะไรต่ออะไรด้วย นะ นี่คือ หลักการปฏิบัติธรรมใน พุทธศาสนาเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิที่เป็น สัมมาสมาธิ นะเป็นเรื่องที่ละเอียดต่อมาว่าไม่ใช่ศึกษากันเดี๋ยวดาวประเดี๋ยวประดาวแล้วจะรู้เรื่องนะ ทุกวันนี้คนยังหลงในเรื่องพวกนี้เยอะ <coughs> อาตมายังนึกว่าพวกเรานี่โชคดีมากเลยนะ มากๆเลยนะ ที่มาเจอพ่อครูเพราะมันเกือบทั้งประเทศเลยนะโยมว่าไหม เกือบทั้งโลกเลยอะ ที่มาสอนเรื่องของ การทำความสงบด้วยการสะกดจิต นะสะกดจิต หรือกดข่มอะไรเงี้ย เขาเขามาเรียนรู้กันเรื่องแค่นี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากได้เย็นอะไรเราก็ทำได้ทำ นะแต่มามีความสงบโดยที่เรา สามารถทำงานได้นะมีชีวิตอยู่ประจำวันนี่แหละ แต่มีความสงบคือสงบจากกิเลส อันนี้ที่ยากมากเข้าใจก็ยากด้วย นะ มีแต่พ่อครูเนี่ยที่มาสอนเรื่องเนี้ย นะ ข้อสิบแปด ศาสนาพุทธ สอนการหลุดพ้น หรือนิพพาน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนศาสนาเทวนิยม หรือพวกวัตถุนิยม ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ต้องเวียนเกิดเวียนตาย นะ จนกว่า จะได้พบเส้นทางที่จะบรรลุธรรม ที่จะหลุดพ้นยากมาก เหมือนกับวงโคจรนะโยมนี่คือนึกออกไหมวงโคจรถ้ามันเข้าสู่วงโคจร มันยังมาหาจุด พบจุดจบได้ไหมแต่พอ วงโคจรมัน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 ผิดองศา มันไปคนละโคจรแล้วนะแล้วโยมคิดดูกว่ามันจะบอกโค้งมาเจอ จุด ปรินิพพานเนี่ย มันนานเท่าไหร่ นะ ซึ่งมันโอ้ยากมาก อันนี้มันก็แล้วแต่เขาเรียกอะไรบุญบารมีของแต่ละคนไป บางคนมาเจอวงโคจรที่ดีที่ถูกถูกทิศถูกทางแล้วยังเฉยเฉยเอาไปซะเลย ไม่น่าเชื่อนะเป็นไปได้เหมือนกันเนาะ ในชีวิตคนเรา มาบวชแล้วด้วยซ้ำไหม เอาละอย่าไปพูดถึงเลยคือไปเอ่ยบุคคลเลยรู้ก็รู้อยู่มันก็ยังเป็นไปได้เนาะ ศาสนาพุทธสอนการหลุดพ้น หรือนิพพานเป็นเอกลักษณ์ นะอันนี้ว่าไปแล้วนะสิบแปดเนาะ ข้อสิบเก้าวัฏจักรหรือสังสารวัฏเป็นคำสอน ในพุทธศาสนา ตราบใดที่ยังไม่หลุดพ้นจากกิเลสก็จะเวียนว่ายตายเกิดไปตามภพตามภูมิ ตามแรงเหวี่ยงของกรรมไม่มีที่สิ้นสุดจนกว่าจะบรรลุธรรมข้อสิบเก้า นะมีมีแค่นี้ นะ ที่ฝรั่งเขามา วิพากษ์วิจารณ์ศาสนาพุทธซึ่งต่างจาก ศาสนาอื่นๆนะ ทีนี้มันในเรื่องนี้บ้าง นะ นะในเรื่องนี้ก็เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะ พระพุทธองค์ในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะเสียดายนะพวกเราไม่ได้เกิดในยุคในสมัยพระพุทธเจ้าเนาะ แต่ถึงยังไงอาตมาว่าอาตมาพวกเรานี่ก็โชคดีมากที่สุดแล้วนะ มาเจอในยุคของพ่อท่านซึ่งมันเต็มไปด้วยมิจฉาทิฏฐิแต่พ่อท่านมาสอนสัมมาทิฏฐิ นะซึ่งไม่ต่างจากในสมัยพุทธกาล นะ อาตมาว่าอาตมาโชคดียังไงรู้ไหม โชคดีที่อาตมาฟังธรรม เนี่ยที่พ่อท่านสอนเนี่ย เข้าใจได้และไม่เบื่อแค่นี้ถือว่าเป็นความพอใจอย่างยิ่งแล้ว นะ บางทีบางบางครั้งที่อาจอ่านในพระไตรปิฎก อาตมาอาจจะอ่านอย่างแล้วไม่ยังไม่ค่อยเข้าใจด้วยซ้ำไปโอ้นี่ถ้าเราไปเกิดในยุคพุทธกาลเนี่ยดีไม่ดีจะไม่เข้าใจอะไร ง่ายๆเออแต่มันไม่รู้เป็นไงเจอมาเจอพ่อท่านเนี่ยมารู้สึกเข้าใจธรรมะได้ง่ายขึ้น อันนี้เป็นต้น ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมันคนในยุคกาลเนี่ยมันไม่เหมือนกันเนาะ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะในสมัยพุทธกาลเนี่ย นะพอหลังจากที่พระองค์แสดงธรรมเสร็จเนี่ย บรรดาสาวก อุบาสกอุบาสิกา นะสมณะภิกษุสมณะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มักจะเปล่งอุทานอยู่คำพวกเราจะได้ยินบ่อยๆใช่ไหม นะที่บอกแจ่มแจ้งจริงนะพระองค์ผู้เจริญแจ่มแจ้งจริง พระธรรมนะพระธรรมเทศนาที่พระองค์เสมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทางส่องประทีปในที่มืด ให้คนที่มีจักษุได้เห็นรูปฉะนั้น นะมันบอกบอกถึงสภาวะได้ชัดเลยโยมว่าไหม โอ้โหบอกทางให้แก่ผู้หลงทาง เรากำลังหลงทางอยู่นะมีคนมาบอกให้เราไปในทิศทางที่ถูกที่อะไรเนี่ยอืม นะ มันสุดยอดละนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น นอกจากนี้เนี่ย เจ้าลัทธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกนิครนนะ อาเจรกะอะไรต่างๆเนี่ย สรรเสริญ พระคุณของพระพุทธเจ้าบอกว่า จะเป็นบุรุษ ก็ตามเนี่ย ปะทะช้างตกมันก็ดี เจอกองไฟที่กำลังลุกโชนก็ดี นะเห็นงูพิษก็ดี อาจมีทางเอาตัวรอดได้บ้าง แต่มาเจอพระสมณโคดมแล้วเนี่ยไม่มีทางจะรอดได้เลย โอ้โหขนาดนั้นเลยนะ โอ้เจอพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่รอดเลย คุณต้องมาเป็นเขาเรียกอะไร ไม่เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็มาบวชนะกับพระพุทธเจ้าก็โยมคิดดูนะเคยดูในประวัติไหม ที่ พระเจ้าสุโธทนะ ส่งคนให้ไปนิมนต์ นะพระพุทธเจ้าให้มา โปรดพระประยุรญาตินะให้มากลับมาที่วัง ส่งไปกี่รุ่นกี่รุ่นเนี่ย ไม่สามารถนิมนต์พระพุทธเจ้ากลับมาได้สักทีเลย เพราะ พอฟังเพราะกว่าจะไปนิมนต์พระเจ้า ก็ต้องรอให้พระเจ้าเทศจบซะก่อน อ่าถึงจะนิมนต์ปรากฏพอพระเจ้าเทศจบเสร็จปั๊บลืมหมดเลยว่าที่จะนิมนต์ให้มันนิมนต์ให้กลับวังไงบวชกันหมดเลย จนมีสุดท้าย การุทายีหรืออะไรที่เป็น อ่า เสนาบดีของกรุงกบิลพัสตอนนั้นน่ะ นะต้องทูล บอกพระเจ้าก่อนว่า <laughs> อย่าเพิ่งเทศได้ไหมขอขอฟังให้ข้าพุทธเจ้านิมนต์ให้จบก่อนแล้วค่อยเทศไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้นิมนต์เดี๋ยวจะบวชซะก่อนอีกนะพระเจ้าเลยบอกเอาละสุดท้ายละ บอกว่า พระพระราชบิดาเนี่ยให้มานิมนต์ให้กลับไปโปรดพระปริยุราชที่วังบ้าง นะ พอนิมนต์เสร็จพระเจ้าก็เทศนะเสนาบดีองค์สุดท้ายคนสุดท้ายที่มาจากกรุงกบิลพัสเนี่ยพอฟังเทศจบก็บวชเลย นะไม่มีใครรอดไปได้เลยนะว่าโอ้โห ฤทธิ์ของธรรมะในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะ นะ ไม่มีใครรอดเลยหลายๆคนแม้แต่โจรองคุลิมานโยมคิดดู ถามดิว่าใครจะกล้าไหมที่ไปโปรดองค์โจรองคุลิมานนะ นะที่ฆ่าคนมาเป็นร้อยเป็นพัน นะเออฟังพระเจ้าตรัสไม่กี่ประโยคนะ เออ บวชเลยแล้วเป็นพระอรหันต์ได้ด้วย นะไม่น่าเชื่อเลยเนาะ นะอย่าว่าแต่โจรองคุลิมาลแม้แต่คนบ้าหญิงบ้าโยมเคยได้ยินไหม จินจมานวิกาและอะไรผู้หญิงคนที่ลูกตายอ่ะ นะ พระองค์ยังโปรดให้
ไม่ใช่ค่ะท่าน อันนั้นเขาเขาห่อผ้าทำเป็นเหมือนมีคันปัญจมานวิกา
อ่า อาจินไม่ใช่จินจมานวิกา ขออภัยนาง
อันนั้นจินจมานวิกา
อันนั้นอันนั้น <laughs> โยมจำแม่น มีมีผู้หญิงบ้าสองคนน่ะ นะที่อีกคนหนึ่งหนีตาม ผู้ชายไปแล้วไปมีลูกผัวถูกงูกัดตายที่ที่ที่เล่านางอะไรนะ ปกาจารา เออ <laughs> นางปกาจารา มันชื่อคล้ายๆกัน เออปกาจาราหายบ้าเลยนะ หายบ้าแล้วตอนหลังก็มาบวชนะ และอีกผู้หญิงอีกคนที่ลูกตายได้เนาะ กระเซาะกระเซิงมานะพระที่เฝ้าอยู่ก็ไม่ให้เข้า พระเจ้าก็เลยตรัสด้วยเมตตาบอกให้เข้ามาเถอะปล่อยนางเถอะ พอเข้ามาถึงพระองค์ไม่เทศเลยนะไม่โปรดเลยเพราะว่าคนกำลังสติแตกเข้ามาเทศก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ พระองค์ก็ออกอุบายบอกว่า ลูกเธอเนี่ย เนี่ยตถาคตช่วยได้แต่มีข้อแม้ว่าต้องไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาด นะให้ได้หนึ่งกำมือให้เอาแค่ แตะนิ้วมือเนี่ยนะให้ไปหาตามบ้านที่ไม่มีใครตายเลยให้ไปถามเขาก่อนนะ ถ้าเจอเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่บ้านที่ไม่มีใครตายเนี่ยค่อยเอามาให้ตถาคต นางก็ไปเที่ยวหาใช่ไหม ก็ปรากฏถามแล้วไม่มีบ้านไหนเลยที่ไม่มีใครเคยตาย นะเมื่อแต่แต่ละบ้านนี้ก็ตายมาทั้งนั้นแหละทุกบ้านเลย นางบอกอ้าวมันตายกันทั้งนั้นเลยเนี่ยนะ นะจนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่าเออ นะคลายลง ในสุดก็มาเฝ้าพระเจ้าพระเจ้าก็เลยโปรดว่า ชีวิต การเกิดการตาย นะเป็นของธรรมดา ในที่สุดนางก็ได้บวชใช่ไหม ช่วยได้แม้กระทั่งคนบ้านะโอ้โห แต่ว่าพ่อท่านคงไม่เอาคือขนาดนั้นหรอกเนาะอันนี้เล่าให้ฟัง เปรียบเทียบนะ อะไรเป็นต้นทีนี้ ที่อยากอาตมาอยากจะเทศถึงเรื่องของ พุทธวิธีที่สำคัญสำคัญ ในการที่พระองค์สอนคนเนี่ยนะ อาตมาเห็นว่าโอ้โห พระองค์ เก่งมากเลยนะการที่จะมาตรัสรู้เป็นพุทธเจ้านี่ต้อง ต้องต้องเก่งขนาดนี้ไม่งั้นเอาพวก เอ่อพวกอะไรพวก ปริพาชกอัญญะเดรัจฉีอะไรต่างๆเนี่ย นะสู้เขาไม่ได้พระองค์มาหนึ่งเดียวเลยนะ พระเจ้านี่หนึ่งแล้ว พวกพราหมณ์พวกอะไรต่ออะไรพวกนอกศาสนาเนี่ย เกลื่อนเต็มไปหมดเลย นะเหมือนอย่างพ่อท่านเกิดมาในยุคนี้เห็นไหม โอ้โหแต่ละ สำนักนี่ พูดไม่ถูกเลยเขาไม่เอาตายก็บุญแล้วนะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระองค์ไปโปรด กัสสปะไม่ใช่พระมหากัสสปะนะ อาตมาไม่แน่ใจว่าเป็นอุรุเวลกัสสปะหรือเปล่า นะที่นั่งสนทนากันอยู่ที่ริมน้ำ ในหลังจากที่ เข้าไปพัก นะที่มีงูพิษอ่ะกุฏิของกัสสปะ เสร็จแล้วไม่ตายออกมานะ ก็สร้างความ แปลกใจ ให้กับอุรุเวลกัสสปะกับบรรดาสาวกอะไรต่างๆเออพระเจ้ากลับรอดมาได้เนาะ คนที่ไปพักที่หลังนั้นน่ะ ไม่เคยรอดออกมาได้เลย อันนี้ตอนที่กำลังคุยกันนะกัสสปะเนี่ย นะ พระเจ้าก็ ท่านกับพระองค์ก็เทศแต่เรื่องของธรรมะอะไรต่างๆเงี้ยแต่กัสสปะไม่ฟังฟังไม่รู้เรื่องอะตอนนั้นนะนะ คือจ้องจะจะจะถามพระพุทธเจ้าลูกเดียวอะนะพระเจ้าบอกว่าถ้ามีเหตุแห่งทุกข์ความทุกข์ก็ยังคงอยู่ถ้ามีเหตุแห่งทุกข์นะ ถ้าแต่ถ้า เหตุแห่งทุกข์หมดไปความทุกข์ก็จะหมดไปด้วยพูดวนไปเวียนมาอะไรต่างๆ <laughs> กัสสปะก็งง ก็เลยบอกข้ามีคำถามนะ ถามคำตอบของข้าดีกว่านะ ทั้งศาสนาทั้งขนบธรรมเนียม และทั้งการบูชาเนี่ย มันไร้ประโยชน์อย่างนั้นเหรอ คือพวกพวกกัสสปะพวกพวกพวก ลัทธิ ทั่วทั่วไปเนี่ยเขาจะนิยมในเรื่องการสวดมนต์อ้อนวอนบูชาอะไรใช่ไหม เออเขาจะเน้นเรื่องนี้ทางนั้นเลยเหมือนกับสมัยเนี้ย พระก็เอาแต่พระทุกวันนี้ถ้าไม่สวดมนต์ไม่มีพิธีกรรมเลยนะอยู่ไม่ได้เลย นะเพราะไม่ได้มีตัวปฏิบัติจะมาเทศสั่งสอนอบรมอะไรเนี่ยไม่มีอ่ะยากยากน้อย นะ เหมือนกับพราหมณ์ในสมัยนั้นน่ะนะ กัสสปะก็เลยถามบอกว่าเออมันไม่มีประโยชน์เลยเหรอไอ้ขนบธรรมเนียมการบูชาอะไรต่างๆเนี่ย นะอ้อนวอน ร้องขออะไรต่างๆเนี่ย นะ พระพุทธเจ้าไม่ตอบทันทีนะอันนี้ก็เป็นวิธีการเขาเรียกพุทธลีลาในการสอนนะนะบางครั้ง นะพระองค์จะไม่ไม่ตอบคำถามทีเดียว จะจะจะถามตอบจะถามเขาเรียกอะไรปุจฉาวิ
ย้อนถามค่ะท่านย้อนถาม
ย้อนถามย้อนถามก่อนที่จะตอบนะ นะพระองค์ย้อนถามว่าไงรู้ไหม ย้อนถามว่า เพราะตอนนั้นกำลังนั่งอยู่ที่คลอง แม่น้ำเล็กๆกันนะ นะ ถามกัสสปะบอกว่าถ้ามีคนอยากจะข้ามไปยังอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำเนี่ย เขาจะต้องทำยังไง นะถามง่ายๆนะเอ้าก็จะข้ามแม่น้ำจะไปยากอะไรล่ะถ้าน้ำไม่ลึกก็เดินข้ามไปดิกัสสปะตอบพระพุทธเจ้านะ ถ้าน้ำไม่ลึกก็เดินข้ามไปแต่ถ้าลึกนะ ถ้ามีเรือก็ต้องพายเรือข้ามไป นะ อันนี้เป็นต้น นะ และถ้าไม่อยากเดินล่ะ แล้วก็นะ ถ้าเขาไม่พร้อมที่จะว่ายน้ำแล้วก็ไม่มีเรือด้วยล่ะ นะ เขาจะเอาแต่สวดมนต์อ้อนวอนให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเข้ามาหาตนเองเนี่ย นะ จะทำไงล่ะ มันมาไหม <laughs> เอาแต่สวดมนต์ขอให้ฝั่งโน้นมาหานะโดยไม่ยอมว่ายไปไม่ยอมพายเรือไม่ยอมเดินอะไรไป นะ กัสสปะก็เฉลียวใจก็ตอบตามซื่อๆสมัยก่อนนี่คนเขาซื่อนะถามไงก็ตอบไงก็บอกว่า โอ้ มันจะมาได้ยังไงเราฝั่งโน้น ร้องขอให้ตายก็ไม่มีมาหรอกอย่างนี้เขาเรียกว่าโง่ที่สุดแล้ว หลงกลพระพุทธเจ้าแล้วนะพอไปทำไปไปสวดมนต์อ้อนวอนขอร้องให้ฝั่งหนึ่งมาหาอย่างเงี้ย มันไม่มาหรอกนะ พระเจ้าก็เลยตีตลบเลยฮะว่า มันก็เหมือนกันแหละ นะ ถ้าเขาควบคุม นะ ภาพมายาหรือความเขลาด้วยการใช้สติปัญญา เขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางหลุดพ้น อย่างนั้นเหรอ ถ้าเขาทำพิธีบูชาถวายเครื่องเส้น หรือให้อ่า อ่าอะไรต่างๆเนี่ยมันมันไม่ได้ช่วยหรืออย่างนั้นได้ คือพระเจ้าสรุปคือหมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้มาด้วยการอ้อนวอนขอ สวดมนต์ขอ คุณจะไปคุณต้องไปเองต้องไปหาเอง นะ เดินไปเองอะไรประมาณนั้น กัสสปะถึงกับอุทานว่าไงรู้ไหม ข้าอ่านคัมภีร์มามากมาย ฟังเทศนามาก็หลายครั้งแต่ไม่เคยใครมีไม่เคยไม่ไม่ไม่มีใครมาอธิบายความจริงของชีวิตได้ง่ายดาย อย่างเช่นที่ ท่านได้ทำ ไม่มีใครอธิบายได้ นะ ท่านจะพามนุษย์ไปสู่ความรู้ที่ถูกต้อง นะ ท่านช่างมีเมตตาโอ้ พุทธะ ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิดนะเนี่ย สอนกันแค่เนี้ย กัสสปะซึ่งถือว่ายิ่งใหญ่มากนะในสมัยนั้นเนี่ยนะอุรุเวลกัสสปะจะมีกัสสปะสามพี่น้องจำได้ไหมที่อยู่ริมแม่น้ำ อุรุเวลกัสสปะนทีกัสสปะขยากัสสปะ มามากันทีละทีละพี่มาก่อนใช่ไหม พอพี่มาบวชหมด เอาไอ้พวกอัฐบริขารลอยน้ำมาน้องเห็นว่าไอ้นี่ของพี่นะซึ่งอยู่ต้นน้ำเนี่ยไหม ก็เลยมาฟังธรรมสงสัยว่าทำไมมาทิ้งอัฐบริขารหมด นะจนทั้งทั้งหมดรวมทั้งหมดเนี่ยสามชฎิลนี่เกือบพันคนเลยนะเกือบพันองค์ นะได้มาบวชได้มาเอหิภิกขุอุสัพพสัมปทา นะ ทำให้แคว้นมคธเนี่ย เปลี่ยนแทบจะเปลี่ยนศาสนาเลย เพราะว่าพวก สามชฎิลเนี่ยคนนับถือมากในแคว้นมคธสมัยนั้นเนี่ย สมัยพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย นะซึ่งพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยคือศรัทธาพระเจ้า พระพุทธเจ้าสิทธัตถะอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนบวชละ นะ เนี่ยเป็นเหตุให้พระพุทธเจ้านี่ท่านฉลาดท่านมาที่แคว้นมคธก่อนเลยพอหลังจากที่พระองค์ ตรัสรู้ใหม่ๆ ก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆเพราะพระองค์วันเดียวเลยอะนะ มาองค์เดียวเลยแล้วกูอยู่ในท่ามกลางพราหมณ์ เยอะแยะมากมายทั้งแผ่นดินชมพูทวีปในสมัยนั้น อะไรต่างๆ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ชายจักษุพิการนะคือตาบอดอะนะตาไม่ดี นะ คุยคือมาฟังพระพุทธเจ้านะ สมัยหนึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสถามพราหมณ์ผู้ทรงแก่เรียนผู้ผู้คงแก่เรียนบอกว่า อาจารย์ของท่านนี่เคยสอนให้ท่าน ควบคุมอินทรีย์อย่างไรควบคุมอินทรีย์ทวารนะนะ พราหมณ์ก็บอกว่าอาจารย์สอนให้ข้าเนี่ยนะให้หลับตาซะ จะได้คุ้มครองทวารได้ใช่ไหมหลับตาจะได้ไม่เห็นไม่อะไรใช่ไหม อ่า ไม่จะได้ไม่มองเห็นผู้หญิงงามๆสวยๆ นะ แต่ทรัพย์ทรัพย์สินสิ่งของอะไรต่างๆนะ ปิดหูซะจะได้ไม่ยินถ้อยคำที่มัน ไม่ดี ถ้อยคำที่ลามกอะไรต่างๆเนี่ยให้หุบปากซะจะได้ไม่พูดเพ้อเจ้อนะคือวิธีการควบคุม ทวารอินทรีย์นี่คือให้ปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดปากซะ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นล่ะนะพระเจ้าถาม พระพุทธองค์ทรงท้วงพร้อมกับแย้มพระโอษฐ์น้อยๆนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยบุรุษที่ได้นามว่าเป็นผู้เลิศแห่งการข่มอินทรีย์ก็คือคนที่ตาบอดหูหนวก และก็เป็นใบ้อย่างนั้นสิใช่ไหมโอ้พวกตาบอดหูหนวกเป็นใบ้เนี่ยควบคุมทวารอินทรีย์ ได้ยอดเยี่ยมกว่าใครเลยจริงไหมจินพุทธเอาไหม นะ ไปทำตาให้บอดซะ นะทำหูให้หนวกซะ ปากพูดไม่ได้เป็นใบ้ด้วยควบคุมทวารอินทรีย์ได้ยอดเยี่ยมเลยไม่ได้ยินไม่ได้ฟังไม่พูดอะไรกับใครทั้งนั้นเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นการควบคุมทวารอินทรีย์ไม่ใช่หมายถึงว่า ปิดหูปิดตาปิดจมูกปิดปาก นะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ เรื่องที่แสดงถึง ปฏิภาณหรือว่า <coughs> ความสามารถของพระเจ้าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในสมัยที่ มีการบูชายัญนะในสมัยพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย นะตอนนั้นพระเจ้าพิมพิสารก็ถูกพราหมณ์ นะยุยงให้ทำพิธีบูชายัญจ้ะ บูชายัญสมัยก่อนนี่ก็คือเอาเอาแพะเอาแกะเนี่ยจำนวนต้องโอ้โหเป็นร้อยๆตัวนะ มาฆ่า นะเพื่อบูชายัญ นะพระเจ้าเห็นแล้วก็ขวางเลยนะเข้าไปขวางบอกว่าไปทำอย่างนี้ได้ยังไง นะ พราหมณ์นี่โกรธมากเลย นะโกรธมาก นะ พระองค์ก็เลย ตัดกับพราหมณ์บอกกับพราหมณ์ถามพราหมณ์บอกว่าเอ๊ะ การบูชายัญเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไร นะ ทำไมต้องทำเช่นนี้ด้วยมันได้ประโยชน์กับ ใครบ้าง นะ พราหมณ์ก็เลยสาธยายให้ฟังว่าเจ้าไม่รู้เลยหรือว่าการบูชายัญเนี่ย มันได้ประโยชน์มันได้กุศลได้เป็นบุญนะทั้งกับผู้ฆ่าผู้สั่งให้ฆ่า นะ แล้วแม้แต่ พ่อแม่พี่น้องของคนที่ทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะได้รับกุศลทั่วกันไปหมดแหละนะ เออโอ้โห พระเจ้าบอกได้อย่างนั้นเชียวเหรอนะ พราหมณ์ตอบ ได้สินะ พระเจ้าตอบตรัสว่าไงรู้ไหมบอก เอบิดาของท่านเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไหม พ่อของพราหมณ์นะ นะเพราะพราหมณ์บอกว่าแม้แต่บิดามารดาก็ได้กุศลไปหมดนะ พราหมณ์ก็เลยบอกว่าพราหมณ์หลงกลพระเจ้าแล้วบอก ยังอยู่สิทำไมล่ะพ่อข้าก็ยังอยู่นะ เออแล้วท่านอยากให้บิดาของท่านขึ้นสวรรค์บ้างไหม พระพุทธองค์ก็เลยซักนะ เออ ทำไมล่ะไม่มีลูกคนไหนหรอกที่ไม่อยากให้พ่อเนี่ยขึ้นสวรรค์นะพราหมณ์หลงกลไม่รู้ว่าโดน โดนพระเจ้าจะย้อนนั่นแหละนะ ท่านทราบดีแล้วว่าการทำบุญทำทานอย่างพื้นๆไม่อาจส่งไปให้ ไปบิดาไปสวรรค์ได้คือ จะต้องบูชายัญถึงจะได้ ส่งให้พ่อไปสวรรค์ได้ นะพราหมณ์รับปากรับอย่างดีเลยนะ เชื่อมั่นเลย นะว่าใช่มันต้องอย่างนี้แหละถึงจะได้ไปสวรรค์ นะ ก็เมื่อเป็นดังนี้เหตุไรล่ะ นะ เหตุใดท่านจึงไม่บูชายัญ พ่อของท่านซะเลยล่ะเพื่อจะได้ไปสู่สวรรค์แน่ๆพระองค์ตลบกลับทันทีเลย พราหมณ์ตัวโกรธเลยนะ บอกอ้าวไหนว่าบูชายัญ แล้วมันจะได้ส่งผลถึงพ่อถึงแม่ด้วย เอาพ่อแม่มาบูชายัญซะเลยสิจะได้ไปสวรรค์เลยอ่ะนะโอ้โหพราหมณ์ตัวสั่นเลยนะ ทั้งที่เออก็มันก็ แปลกดีนะที่พ่อแม่ไม่เอาอะไปเอาสัตว์ นะซึ่งมันไม่รู้เรื่องอีโนอีเหน่มาทำตัดคอ บูชายัญซะเยอะนะในที่สุดพราหมณ์จะมาทะเลาะกับพุทธเจ้าปรีเข้าหาเลยนะ พระเจ้าพิมพิสารเลยขวางทาง นะเพราะพระองค์เห็นแล้วว่าพราหมณ์นี่ชักเอาเขาเรียกพาลละหาเรื่องก็เลยไล่พราหมณ์นั้นไปเพราะกษัตริย์ตอนนั้นมีอำนาจฮะ พระเจ้าพิมพิสารพระองค์ก็ศรัทธา เจ้าชายสิทธัตถะอยู่แล้วนะ นั้นตั้งแต่นั้นมาพระองค์ก็เลยไม่ศรัทธาอีกเลย พวกลัทธิบูชายัญอะไรต่างๆพระองค์ก็เป็น เขาเรียกอะไรพุทธมามกะ นะนับถือพุทธเจ้ามาตั้งแต่สมัยนั้นเป็นต้นมาอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ นี่คือเป็นเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยโอ้พระองค์ มีปฏิภาณมีความเฉลียวฉลาดตอบโต้ กับผู้คนอะไรต่างๆเนี่ย เยอะมากเลยนะอาตมารวบรวมไว้เยอะหลายเรื่อง